ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Ghostland แดนผีด้วยนะครับ หลังไล่เวตาลจนมันหนีไปแล้ว พอรุ่งเช้าพระอาจารย์กับเอกก็เก็บกลดเพื่อจะเดินธุดงค์กันต่อ ก็พอดีกับที่มีผู้ชายกลุ่มหนึ่งเดินตรงมา คนนำหน้ามายกมือไหว้แล้วแนะนำตัวเองว่า
ผมเป็นหมอธรรม ชื่อบุญโฮม ส่วนคนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้าน ชื่อผู้ใหญ่สม อีกคนเป็นนายพราน ชื่อพรานอิน ผมชื่อเอก พระอาจารย์ของผมชื่อบุญชูครับ
ทุกคนหันมามองหน้าเด็กน้อยอย่างนึกเอ็นดู แล้วหมอธรรม จึงเล่าให้พระบุญชูฟังว่า ชาวบ้านในหมู่บ้านข้างหน้า ซึ่งเป็นหมู่บ้านของผู้ใหญ่สม ได้ขอให้พวกตนมาช่วยปราบผีปอบดง ที่เข้ามาทำร้ายชาวบ้านจนถึงตายไปหลายรายแล้ว เมื่อคืนนี้ พวกตนได้ยินเสียงการต่อสู้ดังขึ้นที่นี่ เช้าวันนี้ จึงรีบพากันมาดู คิดว่าไอ้ปอบดงตนนั้นมันจะต้องเข้ามารังควานพระธุดงค์แน่
พระอาจารย์ต้องมีวิชาอาคม หรือมีของดีที่ขลังมาก ปอบดงมันถึงทำอันตรายท่านไม่ได้
พระบุญชูไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ ท่านเพียงยิ้มบางๆออกมา
แต่ถึงยังไง ข้าก็อยากจะขอนิมนต์ให้พระอาจารย์ไปจำวัดอยู่ในหมู่บ้านของข้าก่อน ปอบดงตนเนี้ย มันมีความดุร้ายกระหายเลือดมาก หากยังเดินธุดงค์กันต่อ มันจะต้องกลับมาเล่นงานพระอาจารย์อีกแน่ๆผีป่าเมื่อคืนนี้ มันไม่ใช่ปอบดงหรอกโยมผู้ใหญ่ และมันก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว พวกมัน มีกันหลายตัว มีทั้งผีโป่งข้าง และปอบหมาดำ พวกมัน มีภูตเวตาลเป็นหัวหน้า คอยบังคับบัญชาพวกมันอีกที
มันเป็นภูตเวตาลเหรอครับพระอาจารย์
ไอตัวหัวหน้า มันมีปีกเหมือนค้างคาว แต่มันมีหน้าเป็นหมา และมันยังมีฝูงหมาดำกับผีลิงข้าง คอยเป็นบริวาร มันอาจจะเป็นของดีของพวกหมอผีชาวเขมร เพราะพวกนั้นมักจะเลี้ยงเวตาลเอาไว้ใช้งาน แต่ที่อาตมาแปลกใจก็คือ ทำไมเวตาล ถึงมีหมาปอบเป็นบริวาร หมาดำ มันเป็นสัญลักษณ์ของปอบ ไอ้ตัวเมื่อคืนนี้ มันจึงเป็นปอบเวตาล
ถ้าเป็นอย่างที่พระอาจารย์ว่ามา ผมก็คิดว่าคนที่เลี้ยงภูตเวตาลจะต้องเป็นผีปอบ แล้วมันได้รวมตัวกันกับเวตาล กลายเป็นปอบเวตาลแบบนี้เอง มันถึงได้ดุร้ายกระหายเลือดโดยเฉพาะเลือดคนจนบุกเข้ามาล่าคนถึงในหมู่บ้านเนี่ย
พระอาจารย์เห็นด้วยกับพรานอิน เพราะคืนที่ผ่านมา ท่านก็เห็นแล้วว่า มันเป็นเวตาลที่มีฤทธิ์มาก ทำเอาท่านต้องใช้อาคมถึงสองชั้น จึงจะเอามันอยู่ เหตุที่มันหลบหนีไปเป็นเพราะพระอาจารย์ก็ไม่ได้ต้องการจะทำร้ายมันจนถึงขั้นทำลายดวงวิญญาณมันลงจนแตกสลายไป
ถ้างั้นพวกเราจะมัวช้าอยู่ใหญ่และจะอยู่ที่นี่กันไม่ได้แล้วล่ะขอรับ ต้องรีบเข้าไปในหมู่บ้านก่อนที่จะค่ำ ค่อยไปปรึกษาหารือกันที่นั่น แล้วมันก็เป็นปอบเวตาลที่กำลังกระหายเลือดด้วย มันจะต้องบุกเข้ามาจับสัตว์หรือคนในหมู่บ้านไปกินเป็นแน่
ผู้ใหญ่สมบอกอย่างร้อนใจ ดังนั้นพระอาจารย์จึงตกลงใจจะติดตามกลุ่มของผู้ใหญ่สมเข้าไปในหมู่บ้าน ที่มีระยะทางห่างออกไปพอสมควรเพื่อวางแผนจัดการกับผีร้าย ซึ่งถ้าเป็นไปตามที่ผู้ใหญ่สมบอก คืนนี้ปอบเวตาลมันจะต้องออกมาล่าเหยื่อกินอีกตามสัญชาตญาณความเป็นสัตว์ปีศาจของมัน ตอนที่เข้ามาถึงในหมู่บ้าน สภาพของหมู่บ้านดูเงียบกริบ เหมือนกับเป็นหมู่บ้านร้าง ผู้ใหญ่สมบอกกับพระอาจารย์ว่า ชาวบ้านเข้าไปอยู่กันในวัด เพราะไม่มีสถานที่ไหนจะปลอดภัยไปกว่าในวัดอีกแล้ว
วัดของหมู่บ้านมีพระจำวัดอยู่เพียงรูปเดียวชื่อพระดวงคำครับ
ขณะนั้นมีชาวบ้านอยู่เต็มศาลาวัด บางคนก็เอาวัวควายเข้ามาผูกอยู่ในวัดด้วยเพราะเกรงสัตว์เลี้ยงของตนจะถูกปอบจับกิน สีหน้าของแต่ละคน ล้วนแสดงถึงความวิตกกังวลต่อค่ำคืนที่กำลังจะมาถึง พอค่ำลงคบเพลิง ถูกจุดให้แสงสว่างเพื่อลดบรรยากาศความน่ากลัวลง ชาวบ้านมองมาที่พระบุญชูและพวกของหมอธรรม อย่างจะฝากความหวังไว้ พระดวงคำเป็นพระชราที่ไม่ได้มีวิชาอาคมใด ท่านจึงทำได้แต่เพียง นั่งเป็นขวัญกำลังใจ ให้แก่พวกชาวบ้านเท่านั้น พระบุญชู ได้ให้ตะกรุดทองเหลืองลงอาคมแก่พรานอินเพื่อใช้ปราบผี และเป่าคาถามหาพิชิตลงไปที่อาวุธทุกชนิดของพรานอิน จากนั้นท่านก็ใช้ปลายไม้เท้าเขียนยันแปดทิศทำกำแพงแก้วกลางกั้นไว้ทุกทิศ เพื่อไม่ให้ผีร้ายเข้ามาในศาลาวัดได้ ไม่นานก็มีเสียงต้นไม้ส่ายไหว ดังอยู่ด้านนอก พร้อมกับปอบเวตาลพุ่งถลาลงมา ผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ด้านนอกศาลา ถูกมันโฉบลงมากัด เขาร้องลั่นสะบัดตัวจนหลุดจากคมเขี้ยวของมัน พรานอินรีบคว้าตัวคนคนนั้นดึงเข้ามาในศาลา แล้วถลันมายืนด้านหน้าพร้อมท่องคาถา เขาโยนหุ่นพยนต์ลงบนพื้น หุ่นกลายเป็นตัวคนตัวดำมะเมื่อม ดวงตาแดงฉานเป็นลูกไฟ วิ่งเข้าไปเผชิญหน้ากับปอบเวตาล ปอบเวตาลพุ่งทะยานไปมาระหว่างยอดไม้ คอยหาจังหวะ พุ่งเข้ามาจู่โจมหุ่นพยนต์ ท่ามกลางสายลมที่โบกกระโชกแรง ด้วยพลังแห่งมนตราหอบเอาฝุ่นฟุ้งขึ้นมาจนทุกคน ต้องยกมือขึ้นป้องกันใบหน้า พรานอินรายคาถากำกับตัวหุ่นให้สู้กับปอบเวตาลไม่หยุดปาก ปอบเวตาลกางกรงเล็บออก บินโฉบลงมากระชากเนื้อหุ่นขาดดังแกรก หุ่นพยนต์ยกเท้าถีบสะบัดหลังมือตบ กระทบลำตัวเวตาลอย่างจัง จนมันกระเด็นไป พระอาจารย์บอกเอกว่าการปลุกหุ่นขึ้นมา ถ้าหุ่นแพ้คนร่ายอาคมกำกับเองก็อาจถึงตายหรือได้รับอันตรายไปด้วย เอกมองเห็นว่าเมื่อหุ่นถูกเวตาลโจมตีอย่างไม่มีเว้นวรรคท่าทีของพรานอิน ก็ไม่สู้ดีนักแสดงว่าปอบตัวนี้มันมีอาถรรพ์ที่แรงกล้ามาก สู้กันอยู่พักใหญ่ ในที่สุดหุ่นพยนต์ก็เสียท่า ถูกเวตาลตะปบกระชากหัวจนขาดออกจากลำตัว ร่างไร้หัวของหุ่นยืนโงนเงนก่อนจะล้มฟาดโครมลง พร้อมกับพรานอินหงายท้องก้นจ้ำเบ้า ชาวบ้านคนหนึ่งรีบเข้าไปลากตัวพรานอินให้เข้ามา เขาได้รับบาดเจ็บภายใน จนกระอักเลือดไหลย้อยมุมปาก จากนั้น ปืนในมือของชาวบ้านทุกกระบอก ต่างระดมยิงเข้าใส่ปอบเวตาล แต่ลูกกระสุนไม่ระคายผิวมัน มันโถนทะยานขึ้นไปบนยอดไม้ ตั้งท่าจะโฉบลงมาใหม่ เพื่อทำร้ายคนอีก พระอาจารย์ จึงถลันออกมา ยกไม้เท้าชี้ไปข้างหน้าที่ยอดไม้นั่น พลัน แสงสีฟ้าก็พุ่งวาบออกมา จากปลายไม้เท้า มีเสียงดังเปรี้ยง ยอดไม้นั้นก็พลันมีเพลิงลุกพรึบขึ้น ส่องต้องร่างของปอบเวตาล ที่ทะยานหนีไปจากยอดไม้ พระอาจารย์ชี้ปลายไม้เท้าตาม เล็งไปที่ร่างของมัน แสงสีฟ้านั้นก็พุ่งกระแทกลำตัวมันจนร่วงตกลงราวกับนกปีกหัก แต่แสงนั้นก็ไม่ได้ทำให้มันถึงกับล้มตายลง มันลุกขึ้นอย่างว่องไว หันหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้า ฉับพลัน ก็มีเสียงหึ่งหึ่งดังขึ้นอื้ออึงพร้อมกับมีกลุ่มก้อนสีดำเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงพุ่งตรงมาที่ศาลา พระอาจารย์กระแทกไม้เท้าลงบนพื้นเสมือนปักหลักให้ยืนมั่นมืออีกข้างของท่านชูขึ้นสูง ชี้นิ้วหมุนเป็นวงกลม เกิดเป็นลมงวงช้าง หมุนเข้าปะทะกับก้อนสีดำจนแตกกระจายออก มันคือฝูงค้างคาวจำนวนนับไม่ถ้วน ที่ล้วนส่งเสียงดังระงม เสียงแหลมของมัน ดังเสียดประสาท จนปวดแก้วหูไปหมด ต้องยกมือปิดหูกันทุกคนเพราะทนต่อเสียงมรณะนี้ไม่ได้ ยกเว้นพระอาจารย์เท่านั้นที่ไม่เป็นอะไร ท่านพุ่งมือไปข้างหน้า กำแพงแก้วที่ก่อตัวอยู่หน้าศาลา ก็กลายเป็นแท่งแก้วแหลมคม พุ่งเข้าปักร่างของฝูงค้างคาวกลางอากาศ ฝูงค้างคาวหายวับไปทันที ปอบเวตาลรู้ตัวว่า อาถรรพ์ในตัวมันสู้พระอาจารย์ไม่ได้ มันจึงทะยานหนีไป แต่แท่งแก้วก็รวมตัวกันเป็นรูปร่างคล้ายๆหอกพุ่งตามเสียบทะลุหลังมันไป ปอบเวตาลผวาเยือกกลางอากาศ ก่อนจะร่วงฟาดพื้นเสียงดังสนั่น แท่งแก้วหันหัวเลี้ยวกลับ พุ่งลงปักกลางอกตรึงตัวมันไว้กับพื้น ปอบเวตาล ดิ้นรนกระเสือกกระสน พยายามจะดึงแท่งแก้วออกจากกลางอก เลือดสีเขียวข้นไหลทะลักราวกับน้ำพุแตก พระอาจารย์และหมอธรรมพร้อมกับพรานอิน ก็รีบตามลงไปดู พรานอิน กัดฟันข่มอาการบาดเจ็บ ร่ายคาถาใส่กระสุนและใส่ตะกรุดอาคมลงในรังเพลิง แล้วยกปืนเล็งไปที่หัวมัน ตวาดถามดังลั่น
มึงเป็นใครบอกกูมา
มันไม่ตอบแต่พยายามดึงแท่งแก้วที่ปักกลางอกอยู่ออก พรานอินตะคอกถามซ้ำจ้ำปลายกระบอกปืนไปที่หน้าผากมัน
บอกมา มึงเป็นใคร ถ้ามึงไม่บอก กูจะยิงมึงด้วยตะกรุดลงอาคม ส่งวิญญาณมึงไปลงนรกโลกัน ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดชั่วกับชั่วกันเลยนะโว้ย
พอได้ยินว่าจะถูกยิงด้วยกระสุนอาคมและตะกรุดลงยัน ซึ่งมันจะถูกผลักให้ลงสู่โลกันนรก ดวงตาแดงฉานของมันก็อ่อนแสงลง มันละล่ำละลักบอกยอมแพ้
บอกแล้ว บอกแล้วจ้า ฉันยอมบอกแล้ว
พวกชาวบ้านทุกคนถึงกับตะลึงลานเมื่อได้ยินเสียงของมันเป็นเสียงผู้หญิง
ปอบเวตาลเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย มีหน้าล่ะ มันใช้ความเป็นผู้หญิง หลอกให้เราหลงทางนี่เอง ถึงหาตัวมันไม่เจอสักที มึงเป็นผู้หญิงเหรอวะ บอกชื่อคนเลี้ยงมึงมา คนคนนั้นมันเป็นใคร หรือมึง รวมตัวกันกับคนที่เลี้ยงมึงไปแล้ว มึงเป็นใครรีบบอกมาเดี๋ยวนี้
ผู้ใหญ่สมดูเหมือนจะคลับคล้ายคลับคลากับเสียงนั้น แกจ้องหน้าปอบเวตาลส่งเสียงถามคาดคั้น
ลัดดาจ้ะ ฉันชื่อลัดดา
ชาวบ้านที่กลุ่มรุมมองมันอยู่ พากันชะงักไปหมด ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งพึมพำขึ้นมาอย่างปลงสังเวช
อย่างนี้นี่เองอ่ะโห ร้านเหล้าของนางลัดดา มันถึงได้ขายดีขายดีนะ ที่แท้มันเป็นปอบ แต่มันก็ตายไปแล้วเมื่อเดือนก่อนเนี่ย ไม่นึกว่ามันจะมาเป็นปอบเวตาลได้ เป็นเองนี่เองนางลัดดา ข้านึกไม่ถึงเลยจริงๆนึกว่าเองเป็นไข้ป่าตายซะอีก เองมันก่อกรรมทำชั่วไว้กับชาวบ้าน ฆ่าคนตายไปหลายราย แต่ข้าก็ คิดว่าดวงวิญญาณส่วนลึกๆของเอง ก็ไม่น่าจะ อยากจะเป็นปอบเวตาลแบบนี้หรอก จริงไหมวะ ข้าจะให้หมอทำ จับปอบเองไปเผาทิ้งซะ พูดเวตาลในตัวเอง ถ้าไม่มีปอบคอยสิงสู่อยู่ มันก็เป็นแค่เวตาลธรรมดาไม่มีฤทธิ์มากอีก กำจัดไปพร้อมกับตัวเองไปซะเลย
ปอบเวตาลที่บัดนี้ มีเลือดไหลออกจนหมดตัว ทำให้ร่างของมัน เหี่ยวแห้งลง จนมีสภาพเหมือนผีตายซาก มันได้แต่มองหน้าคนโน้นคนนี้ที ทำตาปริบปริบ โดยไม่เหลือเค้าของความดุร้ายอยู่อีก และไม่มีหน้าจะมาต่อรองอะไรกับใคร หมอบุญโฮม จึงกระหน่ำกระบอกไม้ไผ่ที่เตรียมมา เอามาวางไว้เบื้องหน้า ร่ายคาถาจับผีปอบ ในวินาทีถัดมา ร่างของนางผีปอบก็กลายเป็นดวงไฟสีเขียว ลอยวูบเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ หมอธรรม รีบนำผ้ายันมาปิด แล้วพันด้วยด้ายสายสิญจน์ก่อนจะถอนหายใจออกมา
จบสิ้นกเสียทีนะนางปอบเวตาล เดี๋ยวข้ากับพระอาจารย์ และพระดวงคำ จะทำพิธีสวดส่งดวงวิญญาณของเอง ให้ไปผุดไปเกิดใหม่ในภพภูมิอื่น
หมอธรรมเอาเทียนไขที่จุดไฟอาคม จ่อไปที่กระบอกไม้ไผ่ พลันไฟสีน้ำเงินก็ลุกพรึบขึ้น พร้อมกับเสียงสวดส่งดวงวิญญาณของผู้ทรงศีลทั้งสอง ดังก้องไปทั้งศาลา ไม่นานกระบอกไม้ไผ่ก็ถูกเผาจนเหลือแต่กองเถ้าถ่าน หมอธรรม นำน้ำมนต์ราดรดลงบนกองขี้เถ้า มันก็สลายตัวยุบลง จนหายไปในที่สุด เป็นอันว่าภารกิจ กำจัดปอบเวตาลให้แก่หมู่บ้านแห่งนี้ได้เสร็จสิ้นลง ต่อไป ชาวบ้านจะได้อยู่กันอย่างสงบสุขเสียที พระอาจารย์บุญชู จำวัดอยู่กับพระดวงคำ ในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น แล้วท่าน กับลูกศิษย์ตัวน้อย ก็ออกธุดงค์กันต่อ หลังจากรับชมคลิปจบแล้วฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Ghostland แดนผีด้วยนะครับ